ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะ ที่กำลังรับชมนะคลิปนี้อยู่ครับอันนี้ก็เป็นผลงานนะ งานเลี่ยมพระกันน้ำถักเชือกนะครับเนาะมีอยู่สองชิ้นครับอันนี้ก็เป็น ของพระคุณเจ้าครับทาง อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะ เพิ่นก็ได้ฝากนะ โยมอุปถากเพิ่นนะ เอามาให้กับสังกวนนะอยู่ที่ อำเภอบ้านผือเฮานะ เพิ่นขายหมูอยู่ตลาดนิยมครับเพิ่นก็เป็นมงฝากเป็นที่ ว่าเออกะรับงานรับการมาจากทางไกลครับมาให้สังกวนได้มาเฮ็ดเนาะท่านผู้ชม กะนี่นะครับกะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับงานเลี่ยมพระครับอันนี้ก็คือเป็นแร่นะครับเนาะแร่ เป็นงานเป็นแร่ครับ เขาเอิ้นแร่อหย่างนี้ แร่กายสิทธิ์ว่าซั่นนะแต่ผมก็บ่รู้ว่าเป็นประเทศประเภทใดนะครับท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวภาพไม่ ไม่ชัดตรงนี้อ่ะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นแร่กายสิทธิ์นะ เลี่ยมกันน้ำครับกะใหญ่เติบอยู่นะพี่น้องเนาะแล้วก็ มาถักหุ้มนะ ถักหุ้มก็ลงด้วยสีนะครับ เพิ่นบอกว่าอยากได้สีเหลือง สีเหลืองสีแดงสีดำนะเอาแบบผสมกันนะ นี่ครับกะ จัดไปนะครับ งานกรอบพระกันน้ำครับ แล้วก็พร้อมทักหุ้มกรอบครับผม นี่เป็นแร่แร่กายสิทธิ์นะ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม สีก็ออกสดใสนะ อืม เป็นงานถักนะยึดเย็บเข็มนะ ในนี้ครับสำหรับแร่กายสิทธิ์ครับทีนี้อันนี้ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็น เอ่อครูบาอาจารย์นะ ผมการบอกครับว่าเป็นอาจารย์เอียงนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นพระพรหมด้านหลังเป็นพระพรหมนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเขาเอื้นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับข้าวหลามตัดหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือจังใดผมก็บ่แน่ใจนะ นี่ก็ถักคือกันครับท่านผู้ชมนะนี่ เป็นงานถัก เลี่ยมกันน้ำแล้วก็ถักหุ้มกรอบครับผม สีเหลือง ดำแดงเหมือนกันนะครับ เพิ่นบอกว่าก็อยากได้เป็นเซตแบบนี้นะฮะ นี่ก็คือรวมเลี่ยมรวมถักนะสองอันนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ นี่ครับคืองานรวมเลี่ยมรวมถักนะฮะ เลี่ยมพร้อมถักพร้อมครับก็ใหญ่เติบนะครับนะก็ฝากไว้ครับท่านผู้ชมนะผู้ใดที่ชื่นชอบนะสนใจนะผลงานเลี่ยมพระกันน้ำถักเชือกใส่สร้อยให้พระก็ฝากไว้นะครับชื่นชอบกดไลค์กดติดตามนะกดทักทายกันเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะหรือว่าใครอยากได้เลี่ยมพระกันน้ำก็ทักทายสังกรได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้า นะ ไอ ดี ไลน์กับ เค โอ อาร์ เอ็น เก้า สี่ สี่ ห้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ